ทุกคนรู้ไหมว่าน้ำหอมของนพเก้าเนี่ยเป็นน้ำหอมที่ไม่มีแอลกอฮอล์เป็นน้ำหอมที่ใช้แทนดอกไม้ธูปเทียนเป็นน้ำหอมที่เวลาเราเข้าไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือเวลาเราเข้าไปในวัดในเจดีย์ในสถานที่ที่เขาห้ามจุดธูปจุดเทียนนะคะเราสามารถใช้น้ำหอมวนที่ฝ่ามือแทนดอกไม้ธูปเทียนเพราะความตั้งใจของครูต้องการทำน้ำหอมอะค่ะเป็นแบบอโรมาเทอราปีเป็นแบบน้ำหอมสุขภาพเป็นแบบน้ำหอมที่ใครได้กลิ่นแล้วรู้สึกผ่อนคลายเป็นน้ำหอมที่เราสามารถไปใช้กับ คนติดเตียงได้คนที่นอนติดเตียงเขาจะมีภาวะเครียดนะทุกคนหรือว่าคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือคนที่เขามีภาวะความเครียดไมเกรนพวกน้ำหอมเหล่านี้ค่ะจะเป็นน้ำหอมผ่อนคลายเพราะทำมาจากน้ำหอมเหล่านี้ทำมาจากพืชนะคะทุกคนทำมาจากดอกไม้ทำมาจากสารสกัดที่ไม่ได้เป็นแบบเคมี เพราะฉะนั้นมันเหมือนน้ำมันที่เวลาเราเข้าที่นวดอะทุกคนเขาจะมีน้ำมันนวดตัวหนึ่งนะคะแล้วน้ำมันของเราเป็นน้ำมันที่นำเข้านะคะราคาหลัก6หลักเลยนะ คือทุกอย่างที่คุณนำเข้ามาให้คุณใช้อะราคาจะ6หลักนะทุกคนเพราะครูอยากให้ทุกคนได้สัมผัสสิ่งที่ดีครูอยากให้ทุกคนได้สัมผัสอะค่ะว่าน้ำหอมที่นำเข้าหัวน้ำหอมที่นำเข้าอะมันเป็นยังไงเข้าใจไหมคะหัวน้ำหอมแท้ๆมันเป็นยังไงเวลาเรานอนเนี่ยเราเอาไปแตะตรง ทุกคนไม่ต้องแตะตรงหมอนหรอกเรามาแตะตรงคอเราเรามาแตะตรงเสื้อผ้าเราชุดนอนเราอะค่ะเอามาแตะแล้วเรานอนคุณจะรู้เลยว่าคุณจะหลับลึกขึ้นคุณจะรู้เลยว่ามันผ่อนคลายบางทีของพวกนี้ถ้าเราลองไม่ใช้จิตนิ่งๆจับดูเราจะไม่รู้นะว่ามันผ่อนคลายจริงๆน้ำหอมอะค่ะทุกคนเป็นน้ำหอมอโรมาเทอราปีเป็นน้ำหอมที่ไม่มีแอลกอฮอล์แล้วคุณคอยดูนะเป็นน้ำหอมที่จะต้องดังทั่วโลกเพราะน้ำหอมของครูตั้งใจอย่างมากๆตั้งใจจะเอามาให้ครูบาอาจารย์ได้ใช้เราจึงไม่ใส่แอลกอฮอล์เราอยากถวายไปวัดเราอยากนำไปวัดไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เปิดขวดวางไว้แล้วให้กลิ่นหอมนะคะหรือว่าเอาไปใช้ในมือเวลาเราไปไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิเพื่อที่กลิ่นของเราจะไม่ไปรบกวนผู้ปฏิบัติกลิ่นนี้มันจะเป็นกลิ่นอโรมาเทอราปีเป็นกลิ่นผ่อนคลายเวลาเขาเข้าสมาธิเขาจะเข้าง่ายเพราะกลิ่นเนี่ยมันเป็นกลิ่นหอมที่ไม่ใช่กลิ่นหอมเหมือนเราใช้น้ำหอมทั่วๆไปฉีดล่างอะทุกคนเพราะฉะนั้นคนที่ได้สัมผัสกลิ่น เขาจะรู้สึกว่า เขาชอบอ่ะทำไมหอมจังเลยทำไมละมุนจังเลยทำไมเหมือนรู้สึก โอ้โหเหมือนอยู่ในอะไร moment อะไรแบบสบายๆแบบนี้ค่ะโอเคนะเพราะฉะนั้นครูจึงทำน้ำหอมออกมา3กลิ่นนะคะกลิ่นแรกเป็นกลิ่นซากุระกลิ่นที่2เป็นกลิ่นกุหลาบและกลิ่นที่3คือกลิ่นบัวหลวงนะคะใครที่ชอบแบบสไตล์แบบสวยหวานนะคะสวยหวานหวานสวยแบบมีเสน่ห์น่าค้นหาแบบเป็นกลิ่นที่แบบโอ้ย ทำให้ผู้ปฏิบัติอย่างเราหรือคนสวดมนต์หรือคนไปวัดอย่างเรารู้สึกไม่เบื่อรู้สึกตัวเองเป็นนางฟ้ารู้สึกตัวเองสวยสวยอ่ะต้องใช้ซากุระส่วนใครที่รู้สึกว่าฉันเป็นผู้หญิงเปรี้ยวอ่ะฉันเป็นผู้หญิงที่แบบว่าเฮ้ยไฮโซอ่ะไฮโซเข้าวัดอ่ะฉันเป็นมหาเศรษฐีเข้าวัดอ่ะฉันเป็นแบบ นางพญาเข้าวัดอ่ะเข้าใจไหม ต้องกลิ่นกุหลาบเลยกลิ่นนี้แบบว่าก็ฉันมั่นใจก็ฉันมั่นใจอย่างเงี้ยค่ะต้องกลิ่นกุหลาบนะคะส่วนกลิ่นที่3เป็นกลิ่นคือผู้ปฏิบัตินะคะกลิ่นบัวหลวงเลยนะคะคนที่คิดว่าตัวเองแบบว่าเริ่มจะธรรมะจ๋ามากๆนะคะเริ่มจะไม่ได้อยู่ตรงกลางแล้วอะค่ะเริ่มแบบคือ ดอกกลิ่นกุหลาบกับซากุระเขาค่อนข้างจะสายกลางนิดนึงนะคะ กุหลาบหอมมั่นใจ นะคะแต่คนที่ใช้กลิ่นบัวหลวง ก็ส่วนใหญ่จะเป็นแบบ คนที่แบบว่าค่อนข้างจะธรรมะจ๋าหน่อยนึงนะคะทุกคนเพราะว่ากลิ่นของเขาอะเราจะเน้นกลิ่นธูปและเทียนค่อนข้างสูงนะคะเราจะเน้นของกลิ่นธูปและเทียนค่อนข้างเยอะกว่า คือซากุระกับกุหลาบเนี่ยจะเน้นเป็นดอกไม้จะเน้นเป็นเบิกบานเน้นไปทางแบบเข้าวัดเข้าวาเน้นความสงบเน้นอะไรแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะกลิ่นนี้แต่กลิ่นนี้กลับขายดีที่สุดตอนนี้กลิ่นนี้แทบจะไม่มีแล้วนะคะทุกคนกลิ่นนี้แทบจะไม่มีแล้วทำไม่ทันนะคะ เพราะว่าเป็นกลิ่นที่แบบว่าไปวัดปุ๊บเนี่ยมันจะได้กลิ่นของดอกไม้ธูปเทียนอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แล้วส่วน2กลิ่นนะคะยังพอมีอยู่เนาะลองถามพี่น้องเราได้เลยนะคะกลิ่นซากุระอยากให้ทุกคนลองใช้3กลิ่นนะคะแล้วลองมาเลือกดูว่าคุณเหมาะกับกลิ่นอะไรนะคะ